สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่พิน สองศูนย์สองศูนย์ จะกลับมาสอนพับเหรียญโปรยทานแบบกระเป๋าถือนะคะ กระเป๋าถือแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาสอนเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย สีขาวแล้วก็ติดโบแล้วก็ทำหูตรงนี้ด้วยพร้อมเลยนะคะ จะสอนทำครบเลย อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ ก็จะมีริบบิ้นสีขาว เราใช้จำนวนสามเส้นค่ะ ริบบิ้นสีขาวจำนวนสามเส้น ความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีที่คาดกระเป๋าแบบนี้นะคะ จะเป็นริบบิ้นขอบทองแล้วเราก็ติดเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหูจับ เราก็จะแบ่งครึ่งจากอันนี้นะคะ เราจะแบ่งครึ่งจากตัวนี้ ไอตัวคาดหูเนี่ยค่ะ ความยาวก็เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วนะคะ ตัวหูจับตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนะคะ แล้วก็มีโบพร้อมติดเทปกาวสองหน้าเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ก็มีกรรไกรค่ะ แล้วก็มีเหรียญนะคะ ที่จะต้องใช้นะคะ มีเหรียญ ขั้นตอนในการพับนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นทั้งหมดสามเส้น เราจะตัดเฉียงทั้งสองด้านเลยนะคะ ตัดเฉียงทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ก็นำมาประกบกันค่ะ นำมาประกบกันนะคะ แล้วก็พับครึ่งเลยค่ะ ตรงนี้จะเราจะใช้พับครึ่งเลยนะคะ พับครึ่งแล้วก็กดให้เป็นรอยเลย แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะสอนการทำตัวนี้นะคะ ก็คือพับ เอารอยที่เราพับครึ่งนี่นะคะ เอามาเป็นตัววัดตรงนี้ เราก็จะพับเฉียงแบบนี้นะคะ พับเฉียงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับขึ้นค่ะ พับขึ้น แล้วเราก็พับอีกรอบนึง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาอีกเส้นหนึ่งค่ะ พับขวาไปซ้าย แล้วก็พับขวาไปซ้ายอีกรอบหนึ่งค่ะ กลับด้านแล้วก็ขวาไปซ้ายอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็มาสอดรูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้มันได้รูปแบบแบบนี้นะคะ ให้มันได้รูปแบบแบบนี้ แบบนี้นะคะ เราก็จะพับแบบนี้ค่ะ ให้ได้ทั้งหมดสามเส้นแบบนี้นะคะ มันก็จะได้สามเส้นแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาก็คือเรามาเรานำทั้งสามเส้นเนี่ยค่ะ มาประกบกันแบบนี้ เราทำเหมือนทำการทำลูกเต๋าเลยค่ะ พื้นฐานเหมือนการทำลูกเต๋าเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้เป็นสามเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำแบบนี้เลย แล้วก็เส้นที่สามเราจะมาสานขัดแบบนี้ ขัด ขัดเส้นแบบนี้นะคะ เราทำแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทำแบบนี้ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้เราจะเป็นสามเส้นด้านขวามือ อันนี้จะเป็นสามเส้นด้านซ้ายมือนะคะ เราจะทำแบบ จะทำแบบนี้สองรอบนะคะ ก็คือรอบแรกนะคะ ก็คือการเอาเส้นตรงกลางทางด้านขวามือ ขัดขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ ขัดขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็เอาเส้นทางด้านซ้ายมือค่ะ ขัดลง แล้วก็ขัดขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ เสร็จแล้ว อีกรอบนึงค่ะ แต่เราจะเอาเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือสุดก่อนนะคะ ขัดลง แล้วก็ขัดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เอาเส้นทางด้านซ้ายมือสุดค่ะ ขัดขึ้น ขัดลง แล้วก็ขัดขึ้น แบบนี้นะคะ เราก็จะได้หนึ่งรอบ อันนี้คือก้นกระเป๋านะคะ รอบที่หนึ่ง ต่อมารอบที่สองค่ะ ทำเหมือนรอบแรกเลยค่ะ เอาเส้นกลางทางด้านขวามือ ขัดขึ้นค่ะ แล้วก็เอาเส้นกลางทางด้านซ้ายมือ ขัดลง แล้วก็ขัดขึ้นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เอาเส้นทางด้านขวามือสุด เส้นขวามือสุดนะคะ ขัดลง แล้วก็ขัดขึ้นค่ะ แล้วก็เส้นทางด้านซ้ายมือสุดค่ะ ขัดขึ้น ขัดลง แล้วก็ขัดขึ้นค่ะ ก็จะได้ก้นกระเป๋าแล้วเห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะมาทำด้านบนของกระเป๋าแล้วนะคะ รอบนี้ เสร็จแล้วเรามาด้านบนของกระเป๋านะคะ จะจับให้ดู เราจะนำเส้นทางด้านขวามือเส้นบนนะคะ เราจะเส้น เส้นบนสุดของขวามือก่อนนะคะ ทำโค้งแบบนี้นะคะ ทำโค้งแบบนี้ ขัดลงก่อน ขัดลง ขัดขึ้น แล้วก็ขัดลงค่ะ ก็ดึง ทำมุม ตรงนี้ให้มันได้มุมแบบนี้นะคะ ให้มันได้มุมแบบนี้ นะคะ ให้มันได้มุมแบบนี้ เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สองเส้นอยู่ตรงกลาง ทำมุมเหมือนกันเลยค่ะ ทำมุมแบบนี้เหมือนกัน ขัด ขัดขึ้นก่อน ขัดขึ้น ขัดลง แล้วก็ขัดขึ้นค่ะ สลับกับเส้นแรกนะคะ เสร็จแล้ว เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สามอยู่ทางด้านขวามือสุดนะคะ แล้วก็ สลับกับเส้นที่สองก็คือขัดลง ขัดขึ้น แล้วก็ขัดลงค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว เราก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง อย่าเพิ่งดึงแรง อย่าเพิ่งดึงกระชับมากนะคะ ดึงแบบหลวมๆก่อน เสร็จแล้วเรานำเหรียญมาใส่ตรงนี้ค่ะ นำเหรียญมาใส่ช่องนี้นะคะ อันนี้ทำอีกรอบนึงค่ะ ทำอีกรอบเหมือนสักครู่นี้เลย อันนี้จะเป็นมุมอีกข้างนึงนะคะ ทำเหมือนเหมือนเดิมกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะ ก็คือเส้นทางด้านขวามือบนสุด เราโค้งแบบนี้ โค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ขัดลง ขัดขึ้น ก็ขัดลงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สองจะสลับกับเส้นแรกนะคะ ก็คือจะ ขัดขึ้น ขัดลง แล้วก็ขัดขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ จะทำสลับกับเส้นที่สองนะคะ ก็คือขัดลงก่อน ขัดขึ้น แล้วก็ขัดลงค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะได้เป็นทรงกระเป๋าแล้วนะคะ ต่อมาเราจะ มาสอดแล้วค่ะ เราจะมาสอดเก็บแล้วนะคะ เราจะสอดเก็บ เราจะต้อง ดึง ริบบิ้น เราจะต้องมาไล่ริบบิ้นนะคะว่า ริบบิ้นเส้นนี้อยู่อยู่ตรงช่องไหนนะคะ ก็คือเส้นนี้จะอยู่ตรงมุมนี้นะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมา มันจะอยู่ช่องนี้นะคะ จะอยู่ช่องนี้ ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่ช่องนี้นะคะ อยู่ช่องนี้ อยู่ช่องนี้นะคะ อยู่ช่องนี้นะ อยู่ช่องนี้ เราก็ไล่ขึ้นตามริบบิ้นเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ช่องนี้ เราก็สอดเลยค่ะ อยู่ช่องนี้เราก็สอดเลย นี่คือหนึ่งเส้น เส้นถัดมาค่ะ เส้นถัดมา เส้นนี้นะคะ เส้นนี้มันก็จะอยู่ช่องนี้นะคะ จะอยู่ช่องนี้ เราก็จะสอดตรงนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ เส้นนี้ เส้นนี้มันจะงงมาก เส้นนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงมุมก้นกระเป๋าพอดีเลย เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สอดเลย จะอยู่เส้นนี้ เรียบร้อย ได้แล้วค่ะ สามเส้น ถัดมา แล้วก็กลับด้านค่ะ เหลือสามเส้นนี้ใช่ไหมคะ เหลือสามเส้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือเหลือสามเส้นนี้ เดี๋ยวจับไว้นะคะ ก็คือเราก็ไล่ ไล่เส้นเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นเส้นนี้ แล้วก็สอดขึ้นเลยค่ะ เส้นนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เส้นที่สองก็จะอยู่ตรงตูดกระเป๋าพอดี ตรงก้นกระเป๋าพอดีแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เรียบร้อย เราก็สอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ค่อยๆมาลึงไล่ดึงกระชับอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความ เพื่อให้กระเป๋ามันจะได้สวยงามแล้วก็เข้าทรงของมันนิดนึง แต่ไม่ต้องดึงแรงมากนะคะ ค่อยๆดึง ก่อนที่เราจะไล่กระเป๋าอีกรอบนึงนะคะ ได้แล้ว ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ทรงประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะสอดเก็บค่ะ สอดเก็บเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สอดเก็บ ค่อยๆไล่สอดเก็บทีละเส้นนะคะ ค่อยๆ แบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความหนาให้ตรงก้นกระเป๋านะคะ แบบนี้ค่อยๆสอดเก็บนะคะ ค่อยๆ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เท่านี้พอค่ะ เพราะว่าเราจะไล่ขึ้นมาไว้ข้างบนนี้นะคะ เวลาเราตัดริมปลายแล้วเราใส่ขอบกระเป๋ามันก็จะได้บังพอดีนะคะ แล้วก็เพิ่มความหนาให้กระเป๋าด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เรามาตัดค่ะ ตัดปลายออกเลย ตัดปลายที่เศษพวกนี้ค่ะ ออกให้หมดเลย ก็ค่อยตัดนะคะ ก็ค่อยตัดทีละเส้น แบบนี้นะคะ ได้แล้วก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ กระเป๋าแบบที่เราทำพร้อมแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเราจะติด เราจะติดหูถือก่อนนะคะ แล้วก็กะก่อนวัดก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็แกะเทปกาวสองหน้าค่ะ แกะเทปกาวสองหน้าเลย เราก็แปะค่ะ แปะเลย ก็กะประมาณเอาประมาณความสวยงามนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาติดขอบ โอ้ ขอโทษที ติดเลยไปนิดนึง จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาติด เรามาติดส่วนขอบกระเป๋านะคะ เราจะต้องติดเลยขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะปิดมุมตรงนี้ แล้วก็แปะกาว แกะกาวสองหน้าออกก่อน แปะตรงกลางก่อนค่ะ แปะข้างหน้าก่อนนะคะ แปะข้างหน้าเรียบร้อย ทีนี้เราไปแปะข้างหลังค่ะ แล้วก็ดึงดันขึ้นมานิดนึง ดันขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ ดันขึ้นมาแบบนี้นิดนึง เพื่อจะได้ไม่เห็นขอบ จะได้สวยงาม แล้วก็แปะเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างนี้ก็แปะเหมือนกัน เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มาติดโบค่ะ จริงๆโบเราจะติดตรงนี้ก็ได้หรือติดตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะติดตรงนี้นะคะ ค่ะ ติดตรงนี้ก็จะกะประมาณตรงกลางๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยกระเป๋า กระเป๋าสะพายแบบนี้นะคะ กระเป๋าสะพาย เราสามารถทำได้หลายสีเลยค่ะ เราสามารถทำได้หลายสีเลย ก็จะมีสีแดง สดนะคะ แล้วก็สีชมพู ให้เราเลือกเอานะคะ สวยงามตามฉบับกระเป๋าถือเลย นี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ